สวัสดีตอนเช้าเช้าค่ะ วันนี้มาตัดหญ้าแต่เช้าเพราะว่าอากาศร้อนมากตอนกลางวัน พ่อใหญ่ภูวเดชก็ตื่นมาตั้งแต่ตี 4มารด ทุเรียน มารดทุเรียน มารดต้นมะม่วงรดต้นมะพร้าวยายสำรวยใส่บาตรเสร็จก็ตามมาค่ะ ตามมาเก็บหญ้า เก็บกวาดหญ้าขึ้นรถ ดูพ่อใหญ่ภูวเดชเหงื่อออกเต็มตัวเลย ขนาดแต่เช้าเลยนะ เหมือนคนอาบน้ำเลย ค่ะ บรรยากาศสวยงามมากค่ะ ช่วงเช้าเช้านี่ หญ้าหน้าแล้งมันก็จะสั้นๆประมาณนี้แหละ เพราะว่าน้ำไม่พอใช้ค่ะ ประหยัดไว้รดแต่ต้นทุเรียน หญ้าก็ห่างๆ สูบใส่ห่างๆ ถ้ามีน้ำเยอะค่ะ ยายสำรวยก็พูดไทยไม่ค่อยแข็งแรงเนาะพี่น้องเนาะ ผิดตกบกพร่องก็ขอโทษขออภัยนะคะ ถ้าน้ำเพียงพอก็บริเวณที่จะปลูกผักปลูกพืชทุกสิ่งทุกอย่างนะเยอะมากพี่น้อง พอได้ใช้อยู่ พอได้เก็บขายเช้าละ100-200อยู่ แต่ว่ามันน้ำไม่พอเราก็ทำแบบ <coughs> ทำเท่าที่ทำได้ค่ะพี่น้อง ก็เช้านี้ก็อัปเดตให้ชม อัปเดตให้ชม ก็มากับรถคู่ชีพค่ะ รถคู่ชีวิต รถคู่ชีพ <laughs> พูดผิดพูดถูกก็ขออภัยนะคะ ดูหญ้าก็จะสั้นๆประมาณนี้เลยค่ะ แต่ว่าก็พอดีกับวัวกิน ยังไงเขาก็กินค่ะ เพราะว่าไม่มีกิน ค่ะ เช้านี้อัปเดตแค่นี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้โชคดีทุกคนนะคะ วันนี้วันที่ 16 สวัสดีตอนเช้าเช้าค่ะ วันนี้มาตัดหญ้าแต่เช้าเพราะว่าอากาศร้อนมากตอนกลางวัน พ่อใหญ่ภูวเดชก็ตื่นมาตั้งแต่ตี 4มารดทุเรียน มารดทุเรียน มารดต้นมะม่วงรดต้นมะพร้าวยายสำรวยใส่บาตรเสร็จก็ตามมาค่ะ ตามมาเก็บหญ้า เก็บกวาดหญ้าขึ้นรถ ดูพ่อใหญ่ภูวเดชเหงื่อออกเต็มตัวเลย ขนาดแต่เช้าเลยนะ เหมือนคนอาบน้ำเลย ค่ะ บรรยากาศสวยงามมากค่ะ ช่วงเช้าๆนี่ หญ้าหน้าแล้งมันก็จะ สั้นๆประมาณนี้แหละ เพราะว่า น้ำไม่พอใช้ค่ะ ประหยัดไว้รดแต่ต้นทุเรียน หญ้าก็ ห่างๆสูบใส่ห่างๆ ถ้ามีน้ำเยอะค่ะยายสำรวยก็พูดไทยไม่ค่อยแข็งแรงเนาะพี่น้องเนาะผิดตกบกพร่องก็ขอโทษขออภัยนะคะ ถ้าน้ำเพียงพอก็บริเวณที่จะปลูก ผักปลูกพืชทุกสิ่งทุกอย่างนะเยอะมากพี่น้อง พอได้ใช้อยู่พอได้เก็บขายเช้าละ100-200อยู่แต่ว่า มันน้ำไม่พอเราก็ทำแบบ <coughs> ทำเท่าที่ทำได้ค่ะพี่น้อง ก็ เช้านี้ก็อัปเดตให้ชม อัปเดตให้ชม ก็มากับรถคู่ชีพค่ะ รถคู่ชีวิตรถคู่ชีพ <laughs> พูดผิดพูดถูกก็ขออภัยนะคะ ดูหญ้าก็จะสั้นๆประมาณนี้เลยค่ะแต่ว่าก็พอดีกับวัวกิน ยังไงเขาก็กินค่ะเพราะว่าไม่มีกิน ค่ะเช้านี้อัปเดตแค่นี้แหละค่ะสวัสดีค่ะขอให้ โชคดีทุกคนนะคะวันนี้วันที่16